Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ How are you doing? เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหม ใน episode นี้ยังอยู่กับเรื่องการอ่านคำศัพท์แบบ Phonics โดยเราจะเน้นคำศัพท์ที่มีสระเสียงสั้น เอ โดยเฉพาะกลุ่มเสียง ed และกลุ่มเสียง n ใน episode ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระเสียงสั้น e ในกลุ่มเสียง n และกลุ่มเสียง at สระเสียงสั้นที่เราจะได้เรียนใน อี พี นี้คือเสียง เอ ประกอบไปด้วยสองกลุ่มเสียง Number one ed Number two n กลุ่มเสียงแรกที่เราจะได้เรียนรู้การอ่านคำศัพท์ นั่นคือกลุ่มเสียง ed
กลุ่มเสียงที่หนึ่งคือกลุ่มเสียง ed ed เกิดจากตัวอักษรตัว e ที่ทำหน้าที่เป็นสระเสียงสั้น มีเสียงว่า เอ เอ มาผสมกับเสียงของตัวอักษรตัว d ที่ให้เสียง d d ทีนี้เรานำสองเสียงนี้มารวมกัน e d ed ed Repeat after me ออกเสียงตาม teacher นะคะ ed Very good. เรามาดูกันค่ะเด็กๆ ว่ามีคำไหนบ้างที่มีกลุ่มเสียง ed อยู่ในคำนั้น ไปดูกันเลย Let's go. คำศัพท์คำที่หนึ่ง เรามานำเสียงของตัวอักษรตัว b ที่ให้เสียง b b Repeat after me ออกเสียงตาม teacher ค่ะ b b Very good. จากนี้เรามาสร้างคำศัพท์ใหม่กัน จากการนำเสียงของตัว b b มารวมกับเสียงกลุ่มเสียง ed b ed bed b ed bed ทีนี้เราออกเสียงไปพร้อมกัน b ed bed. Well done. B ed bed bed คำนี้มีความหมายนะคะ คำนี้เนี่ยแปลว่าอะไรนะ ดูจากรูปภาพแล้ว เป็นสิ่งที่เราใช้ในตอนที่เรารู้สึกง่วงนอน ใช่แล้ว นี่คือเตียงนอน คำว่า bed แปลว่าเตียงนอนค่ะ เรามาสร้างคำศัพท์ใหม่คำที่สองกันค่ะเด็กๆ โดยการนำเสียงของตัวอักษรตัว R มาผสมกับเสียงของกลุ่มเสียง ed ตัว R ให้เสียง er er เด็กๆจะสังเกตว่า teacher ยกลิ้นขึ้นไปอยู่กลางช่องปาก อย่างนี้ จากนั้นก็เปล่งเสียงออกมาว่า er er อ่ะ ทีนี้เด็กๆลองทำตาม teacher ค่ะ three two one er Good job. นำเสียงของตัว R และ ed มารวมกันค่ะ R ed red. One more time. R ed red. Repeat after me. ออกเสียงตาม teacher นะคะ R ed red red. Good job. R eight red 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 คำนี้เป็นสีที่อยู่บนเสื้อของซานตาคลอสส่วนใหญ่เป็นสีแดงใช่ไหมคะ เยี่ยมมาก สีแดงในภาษาอังกฤษคือ red ออกเสียงตาม teacher นะคะ red red. Good job.
ทบทวนคำศัพท์ที่มีกลุ่มเสียง ed เริ่มจากคำที่หนึ่ง b eight bed และคำที่สอง r eight rate bed rate ต่อมาคือการอ่านคำศัพท์ที่มีกลุ่มเสียง n
กลุ่มเสียงกลุ่มที่สองที่เราจะนำมาสร้างคำศัพท์ใหม่กันในวันนี้คือเสียง n n เกิดจากเสียงของตัว e ที่ทำหน้าที่เป็นสระเสียงสั้นในคำนั้น ให้เสียง เอ เอ รวมกับเสียงของตัว n ที่ให้เสียง อึน อึน ทีนี้นำสองเสียงมารวมกัน เอ อึน n A N N Repeat after me ออกเสียงตาม teacher นะคะ A N N N Very good. เด็กๆ คะ เราไปดูกันค่ะว่าคำศัพท์คำไหนบ้างที่มีกลุ่มเสียง N ไปกันเลย Let's go. เสียงของตัวอักษรตัวแรกที่เราจะนำมาผสมกับเสียง N นั่นคือเสียงของตัว H ตัว H ให้เสียง Repeat after me ออกเสียงตาม teacher นะคะ ไม่ใช่ h นะคะ มันออกเสียงว่า นี่คือเสียงของตัว H ค่ะ ปล่อยลมออกมาเฉยๆ นั่นแหละค่ะ เยี่ยมมาก Very good. จากนั้นนำทั้งสองเสียงมารวมกัน เสียง และเสียง N N hen N hen Repeat after me ออกเสียงตาม teacher นะคะ N hen N hen Very good. N hen คำว่า hen ในภาษาอังกฤษแปลว่า แม่ไก่ค่ะ หรือไก่ตัวเมีย Let's go to the second word คำศัพท์คำที่สองของเรา เราจะใช้เสียงของตัว P ซึ่งตัว P ให้เสียง P P Listen carefully. P P P จะไม่ออกเต็มเสียงนะคะ เราจะปล่อยลมออกมาเฉยๆ P Good job. ได้เวลานำเสียง P และกลุ่มเสียง N มารวมกันแล้วค่ะ เราจะออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ three two one P N pen P N pen เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ อีกรอบหนึ่งนะ P N pen Very good. P N pen pen คำนี้แปลว่าอะไรคะเด็กๆ ดูจากรูปภาพแล้วเป็นสิ่งที่เอาไว้เขียนแล้วข้างในก็มีหมึกด้วย สิ่งนี้คือปากกา ปากกาในภาษาอังกฤษคือ pen คำศัพท์คำสุดท้ายเราจะใช้เสียงของตัว T มาผสมกับเสียง N ตัว T ให้เสียง T T Repeat after me. T T เราจะไม่ออกเต็มเสียงนะคะว่า t เราจะออกแบบคล้ายๆการกระซิบ t t นั่นแหละค่ะ very good นำทั้งสองเสียงนี้มารวมกันค่ะ T N ten T N ten ทีนี้ออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ three two one T N ten good T N ten ten คำว่า ten มีความหมายว่ายังไงคะเด็กๆ ลองนับผลแอปเปิลดูสิ one two three four five six seven eight nine ten ten แปลว่าสิบนั่นเอง เยี่ยมมาก very good.
ทบทวนคำศัพท์กลุ่มเสียง N N hen hen P N pen pen T N ten ten hen pen ten เรามาทบทวนคำศัพท์ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ไปทั้งหมด ห้า คำค่ะ คำศัพท์ที่มีกลุ่มเสียง ed คำที่หนึ่ง bed คำที่สอง red ต่อมาคือคำศัพท์กลุ่มเสียง n คำที่หนึ่ง hen คำที่สอง pen คำที่สาม ten เพื่อทดสอบว่าเด็กๆยังจำได้หรือเปล่า teacher มีเกมสนุกๆมาให้เล่นค่ะ โดยเกมนี้เป็นเกมวงล้อสุ่ม เมื่อไหร่ที่วงล้อหยุด เด็กๆจะต้องออกเสียงคำนั้น เริ่มจากคำที่หนึ่ง เรามาลุ้นกันค่ะว่า หมุนครั้งนี้จะได้คำว่าอะไร Let's go ในที่สุดวงล้อก็หยุดหมุนแล้วเราได้คำว่าอะไรคะ อ่านออกเสียงออกมาเลยค่ะว่าคำนี้อ่านว่ายังไง คำตอบคือ hen แม่ไก่นั่นเอง คำที่สอง เรามาลุ้นกันค่ะว่าวงล้อสุ่มจะสุ่มได้คำว่าอะไร ว้าว ในที่สุดก็หยุดลงแล้ว คำนี้อ่านออกเสียงว่ายังไงคะเด็กๆ อ่านออกเสียงออกมาให้ teacher ฟังเลยค่ะ เฉลย คำนี้อ่านว่า bed เตียงนอน ต่อมาวงล้อสุ่มสุ่มครั้งที่สาม เราจะสุ่มได้คำว่าอะไรนะ ถ้าหากว่าวงล้อหยุดปุ๊บ เด็กๆออกเสียงคำนั้นออกมาเลยนะคะ วงล้อสุ่มหยุดหมุนแล้ว คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย Teacher ขอเฉลยเลยนะคะ คำนี้อ่านว่า red สีแดง ภารกิจในวันนี้ มอบหมายให้เด็กๆอัดวิดีโออ่านออกเสียงคำศัพท์ทั้ง ห้า คำ โดย teacher มีตัวอย่างให้เด็กๆดูเหมือนเช่นเคย ไปดูกันเลยค่ะ
Hello, my name's Natcha จันทบูรณ์วันนี้จะมาอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่มีกลุ่มเสียง ed และกลุ่มเสียง n เริ่มจากกลุ่มเสียง ed b ed bed r ed red ต่อมาคือกลุ่มเสียง n h n hen p n pen T N ten. Thank you.
เมื่ออ่านออกเสียงด้วยตนเองจนมั่นใจแล้วอย่าลืมอัดวิดีโอส่ง teacher นะคะ teacher จะได้มอบคะแนนพิเศษให้เด็กๆไปเลย Thanks for your attention.